ก่อนการเข้ามาของพระพุทธศาสนา ประชาชนชาวเกาหลีได้นับถือศาสนาอื่นอยู่ก่อนแล้ว คือศาสนาชามาน ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 915 จีนได้ส่งสมณชื่อชุนเตา เข้าไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาในอาณาจักรโคกูรยอ คาบสมุทรเกาหลี และในปี 925 ได้มีพระภิกษุชาวอินเดียชื่อมารานัตถะ ได้จาริกไปประเทศเกาหลีแล้ว พร้อมกับนำพระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแพร่ ด้วยอิทธิพลด้านวัฒนธรรมและคติความเชื่อของจีนที่มีต่อเกาหลี จึงทำให้ประชาชนชาวเกาหลีเริ่มหันมาสนใจและยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในเกาหลีระยะหนึ่ง จนพุทธศตวรรษที่ 14 ก็ได้เสื่อมลง ภายหลังจากที่ราชวงศ์ลี หรือราชวงศ์โชซอนเข้ามามีอำนาจและสนับสนุนให้ลัทธิจื๊อเป็นศาสนาของประจำชาติ การฟื้นฟูศาสนาในเกาหลีได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งคริสตศตวรรษ 16 เป็นต้นมา ซึ่งนอกจากมีการสร้างวัดพระพุทธรูปขึ้นอย่างแพร่หลายแล้ว ยังได้แปลพระไตรปิฎกจากภาษาบาลีเป็นภาษาเกาหลี แล้วจึงลงบนแผ่นไม้ แผ่นหิน และพิมพ์เป็นเล่มไว้จำนวน 5,048 เล่ม รวมเรียกว่า พระไตรปิฎกฉบับชุง